เรื่องของการที่ซอยเหลือนะครับพี่น้องประชาชนที่รับผลกระทบเรื่องของวาตภัยหรือพายุในช่วงนี้กันนะหลายพื้นที่ได้รับความเสียหายกันอย่างเช่นในจังหวัดยโสธรเองทางจังหวัดก็ได้มีการมอบสิ่งของแก่ผู้ประสบวาตภัยบ้านเรือนได้รับผลกระทบจำนวน สิบเอ็ด หลังในพื้นที่ของอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรครับ นายชรินทร์ทองสุขครับผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรพร้อมด้วยนางสินีนาถทองสุขนายกเหล่ากาชาดและประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดยโสธรได้ลงพื้นที่มอบสิ่งของเพื่อซอยเหลือผู้ประสบวาตภัยในพื้นที่ของตำบลเคืองคำอำเภอเมืองยโสธรจังหวัดยโสธรครับซึ่งก็มีทางพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดยโสธรพัฒนาป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดยโสธรนายอำเภอเมืองยโสธรหัวหน้าส่วนราชการผู้นำชุมชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันลงพื้นที่เพื่อมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคพร้อมกับพูดคุยให้กำลังใจแก่ผู้ประสบวาตภัยและครอบครัวที่ได้รับความเสียหายจากพายุฤดูร้อน ทั้งได้รับความเสียหายบางส่วนและก็เสียหายทั้งหลังรวมแล้วนะครับสิบเอ็ดหลังด้วยกัน เนื่องด้วยอำเภอเมืองยโสธรนี่นะครับได้รับรายงานว่ามีพายุฤดูร้อนนะครับมีฝนฟ้าคะนองลมกรรโชกแรงพัดหลังคาบ้านเรือนพี่น้องประชาชนเสียหายนะครับ ทั้งบางส่วนและกระทั่งหลังนะครับจำนวน สิบเอ็ด หลังด้วยกันเกิดเหตุขึ้นเมื่อวันที่ห้าพฤษภาคมช่วงประมาณบ่ายสาม เหตุให้พี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนบ่มีที่พักอาศัยแต่ก็ยังโชคดีที่บ่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากพายุฤดูร้อนดังกล่าว ในการนี้ครับเพื่อเป็นการให้กำลังใจและก็ซอยเหลือเยียวยาแก่ประชาชนที่ประสบภัยและได้รับความเดือดร้อนในเทื่อนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดครับและก็นายกเหล่ากาชาดจังหวัดชมรมแม่บ้านมหาดไทยส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อได้ร่วมกันลงพื้นที่เพื่อให้ความซอยเหลือมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคเป็นกำลังใจนะครับพร้อมมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งสำรวจความเสียหายและให้ความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนต่อไปครับ